ได้น้อยกว่าไฟต์ก่อน เปิดค่าตัว รถถัง ยอดมวยไทยเจอ น้องโอ๋ ศึก ONE 173 ถือเป็นศึกสายเลือดไทยสำหรับการเจอกันระหว่างรถถังจิตเมืองนนท์กับน้องโอฮาม่ามวยไทยที่มีเข็มขัดแชมป์โลก ONE มวยไทยรุ่นฟลายเวทที่ว่างเป็นเดิมพันในศึก 173 ที่ประเทศญี่ปุ่นโดยก่อนการชกสื่อต่างประเทศได้เปิดเผยค่าตัวของทางยอดมวยรุ่นเล็กวัย 28 ปีว่าจะได้รับค่าตัวน้อยกว่าไฟท์ที่พบกับทาเครเซกาวะนักชกชาวญี่ปุ่นในศึกซุปเปอร์ไฟท์ ONE 172 เมื่อเดือนมีนาคมที่ผ่านมา ไฟท์นั้นรับค่าตัว 15 ล้านบาทสำหรับศึก ONE 173 ถือเป็นศึกใหญ่แห่งปีด้วยการมีคู่มวยมากถึง 17 คู่มีการขิงแชมป์โลกกันถึง 5 เส้นจะจัดการแข่งขันที่สนามอาริอาเกะอารีนากรุงโตเกียวประเทศญี่ปุ่นในวันอาทิตย์ที่ 16 พ.ย.นี้เริ่มเวลา 11 นาฬิกา